สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ อ่ะ งานยุ่ง <laughs> ยังงานยุ่งใช่ไหมเออ เข้าใจนะคะ ดีแล้วค่ะที่มีงานทำนะมีงานทำงานประจำทำนะคะ เลาะตามยูทูบนี่ไม่ได้อะไรนะคะ บางทีงานเสียด้วยนะแต่อาศัยไปอ่านจดหมายเอาค่ะ <laughs> ใช่ไหมเออ มีงานประจำนั้นดีแล้วค่ะ งานนี้ก็เอาแค่แบบเออแบบทักทายพี่ๆเพื่อนๆเนาะมันก็ไม่แตกต่างกับเพื่อนที่แบบ ที่มีเฟซบุ๊กด้วยกันประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยววึงร้องเพลงนี้ให้แล้วก็ขอตัวลงเวทีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ เดี๋ยว ขอบคุณพี่ดาริกมากนะคะวึงก็ขึ้นไม่นานเนาะ30 นาทีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ลงเวทีนะคะ เซโปนที่ล้ำลึกนะคะ เพราะว่าเคยทำงานอยู่ที่นี่มาก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจวึง BK Channel นะคะ เดี๋ยวจะร้องเพลงเซโปนล้ำลึกให้ฟังนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่วึงเคยทำงานมาก่อนนะคะทุกคน เป็นที่ทำงานที่ มีชื่อเสียงให้กับประเทศลาวนะคะ แล้วก็อยู่ที่สะหวันนะเขตนะคะ วึงจะร้องเพลงนี้ให้ฟังนะ สวัสดียายโสมนะคะ ขอบคุณยายโสมนะคะ เซโปน เมืองงามเมื่อครั้งก่อนเก่า มีองค์พระเจ้า ทรงภู สถาปนา อยู่ภูสงอ หอคำสวยเด่นงามตา มีพระนางสุมังคลา นำพานครนั้น เซโปน ดินแดนสุขันงามยิ่ง มีทุกทุกสิ่ง สมบูรณ์ดังแดนสวรรค์ ผู้ใดไปเห็น มีเว้นสมซื่นสุขสันต์เห็นน้ำเซ พาโคดหินสัน เฝ้าฝันอยากอยู่เซโปน ทำปอง ตาสะโคยพงไพรพฤกษา เดี๋ยวนี้สงครามเข็นฆ่า ฮาวีเยี่ยมยีปีปน บ้านแตกสลายหนีย้ายไปทุกแห่งหน ไปถิ่นที่เคยสุขล้น ไปปนกับคนแคว้นอื่น เซโปน คงมีจากวันเฮืองหุ่ง ข้ายังหมายมุ่ง สั่งสาเวลากลับคืน ข้าจำใจนี้ ภัยลีด้วยจิตคมคืน คงไม่นานข้า จะหวนคืนกลับคืนมาสร้างเซโปน สวัสดีน้องจูนด้วยนะคะ สวัสดีซาเขียวนะคะ โล่อะไรวะเนี่ย <chuckles>